โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็พี่จะมาสอนโหลดได้นะครับผมทั้งในคอมทั้งในโทรศัพท์ Android นะครับผมนะขั้นตอนแรกนะครับผมเราก็ต้องเข้าไปที่ Google นะครับผมนะ เราค้นหาว่า Sigma นะครับ S I G M A นะครับผมนะก็ A P K นะครับ แล้วก็เราก็กดเข้าอันแรกเลยนะครับผมอ่าแล้วเราก็กดดาวน์โหลดนะครับผม แล้วเราก็กดดาวน์โหลดนะครับ ปึ๊บ อ๋อคืออันนี้คือของพี่ อันนี้ของพี่คือมันมันดาวน์โหลดแล้วไง คือมันดาวน์โหลดแล้วไงเนี่ย ของพี่ดาวน์โหลดมาแล้วไง ถ้าเราดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บมันจะเข้ามาในนี้เลยนะครับผม เออมันจะเข้ามาใน BlueStacks นะครับ ให้เราเข้าเข้า BlueStacks ไว้นะครับผม ดาวน์โหลดดาวน์โหลดเสร็จแล้วเข้า BlueStacks นะครับ อ่า แล้วมันจะเข้ามาตรงนี้แล้วเรากดเข้าเกมได้เลยนะครับผม อ่า นี่นะครับผม อ่า เราใส่เราล็อกอินปุ๊บ ล็อกอิน Google ล็อกอิน Face ก็ได้นะครับผมเราก็กดล็อกอินปุ๊บ หน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เราตั้งชื่อตั้งทรงตั้งชื่ออะไร มันก็จะเข้ามาหน้านี้เลยนะครับ แล้วก็กดสตาร์ทนะครับ จริงจังนะครับ โอ้โห แล้วดู โอ้โห แล้วปุ่มพี่เอา แล้วไม่มีปุ่มอ่ะ